จับกินเลยไมเป็นไรอะไรอะไรวันนี้จะทางไปนาขนาดก็ฝึกให้ทางไปนาพี่จันจันเสือฝึกให้เสียบุรีไม่ต้อาไรก็ได้น่ะเทียนหน่อยอาจารย์เทียนหน่อยเทียนหน่อยมีไหมทางไปนามามารักไปได้ กินเลยดนะิทางไปหนะ้าทางไปหน้าอุดไว้ไม่นะ่ะเขายังไม่ยอมออกว่ะไม่ออกเขาบอ,อกว่าของหลังสอง,องกินเดินตีตัวนีว่เหรอนี่ไงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วครูแล้วเอาทีล่ละทางไปหน้านะ่ะสามเหลี่ยมใหญ่ไปเลยย่างยังกันนะ่ะสามเหลี่ยมใหญ่ล็อกไว้เออนี่ไม่ใช่ นีไปซ้ายิหลอดต่อ,อคร <น S 1> <ไป S 2> ับ่ละกินสองม้่นนี่นี่นี่ยิ่งท้องอีกอ้อาข้างไปหน้า<อ>เป็นไรอเลรเนี่ยอ้อเจ๋งมากาเนี่ยโอ้เกี่ยกินหรอโอ้โ้อดยอดเลยอ้าว้างไปหน้า เจือหมากสามเดียวไว้ขึ้นหนังได้ไงวะมึงสิีม่ลเลยจับได้จับได้เนี่ยตาละหมาดโอ้ต้องต้นหมดแล้วหมดแล้วออ่าเจือครูละอ่าไปเอาเข้ากินดีกว่าไม่ไปกินหรอกต่อเนาะพี่วะเอ้โอ้กินแขนแล้ววานเนี่ยไปเลยไปไหนลองมากินสองหรอครับ มาดิกินซออ่ะเก้ากินก่อนดิได้เปียบอไปอ่าไอ้กินเลยตอนนี้ไอ้กินเลยเรากินเออกินไปเลยอ่ากินอ่าเอาเขาเะาม่เาได้เตะเอาเอาแม่เอาไม่เข้าหลมั้วนีเข่เอาเข่เข่าเ่เข่าเข้า่า่า่เขเขาเขา่เ่เขาเข มาคุทุนมาเศรษฐีที่เเขาเขาเปิดบ้านของเขาบ้าต้องเขาไว้นี่มาดีากินหรอเนี่ยบ้าเอาแล้วมาเปลี่ยนเอะไรวะเนี่ยเอาล่เอาไปเขาเขาจะทำไปหนเอากินบะมี่บะมี่

กินตัวนี้น่าจะเจ๊กางฮอดเขาบปลไปกางฮอดเห็นนางฮอดคือกันหี่ฮอตผมนะอ้สองสีจ้าจับกินเลยเป็นไรยันยัน